Porjai family สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Porjai family นะคะ วันนี้นะคะจิจิจะมาฝึกล้างรถเองนะคะ โดยที่จะมีป๊าช่วยอยู่นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจีจะล้างรถได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขนาดนี้นะคะ ฝนกำลังตกนะคะ แต่ว่าฝนตกไม่หนักมากนะคะ จิจิก็เลย บอกว่าล้างไปเถอะค่ะ เดี๋ยวมีน้ำฝนด้วยแล้วป๊าก็บอกว่าโอ้โหจะ
แล้วรถมันจะสะอาดไหม
ใช่
อ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะตอนนี้รถมันสกปรกมากเลยใช่ไหมคะ
สะอาดแน่นอน ใช่ค่ะจิจะมา
ก็ ล้างๆไปก่อนนะคะ
ล้างกันก่อนเลยนะคะนี่ค่ะขั้นตอนแรกจิก็จะมาฉีดน้ำนั่นเองขอบคุณเลยค่ะ
ฉีดน้ำไปทั่วรถเลยนะคะ
ค่ะ ฉีดไปเลยค่ะ
ฉีดให้ทั่วเลยค่ะ หัดล้างเองมั่งลูก ฉีดทั่วๆนะคะ
เออทั่วแน่นอน ป๊าป๊าช่วยจับสายให้หน่อยค่ะสาย สายมันติดแล้วค่ะ
อ้าว
ถีบกล้องกันเลยนะเพื่อนๆ
ให้มันกระจายบิดบิดหัวก๊อกมันค่ะ
ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้น อันปลายปลายมันลูกเขียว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 นู่น
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ปลายตรงที่น้ำออกเออบิดมัน เออนั่นแหละค่ะ อย่าวางโดนหลอดไฟค่ะลูก
มันจะ
อ๋อโอ้โหดูท่าค่ะ ดูท่าจะรอดไหมคะเนี่ยวันนี้ ไปหน้ารถมั่งค่ะ
สายพันธุ์ค่ะ
อ่ะ สายพันธุ์ค่ะไม่ได้สายพันธุ์เหน่อเลยอะค่ะ เอา เอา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  โอ้ยทำดีๆ นี่ไงมันยังไม่เปียกเลยค่ะ โอ้โหดูพอใจนะคะ ดูล้างรถของเขาสิ
โอ้สายพันธุ์เป็นปมเลยค่ะ
ลากไปค่ะ ลากไปได้เลยค่ะ มันยังไม่ สายมันยังไม่หักไม่เป็นไรค่ะ
อืมลากไปไม่ได้ค่ะมันติด นี่ ถ่ายรูปใหม่เลยครับป๊าป๊า
อ่ะมาขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือขั้นตอนใส่น้ำนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอใจนะคะก็จะใส่แชมพูลงไปนะคะ
ฉีดน้ำเติมเข้าไปในถังก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
อ่านี่ค่ะ
ให้น้ำมันกลายเป็นฟองก่อนนะคะ
อืม
แชมพูลงไป
ใส่แชมพูใช่ไหมคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวบีบน้ำออกก่อนนะคะ นี่นะคะแล้วก็ใส่ให้หมดขวดเลยนะคะ
โอ้ย เยอะไปแล้วค่ะ
น้ำมันเยอะเกินไปนะคะฟองเล็กน้อย
เดี๋ยวตีตีฟองไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเยอะๆเองค่ะ
อะไร
<laughs> ฟ้ารู้แล้วหนูจะฉีดน้ำใส่
อะไรไม่ใช่ ฉีดล้างเท้า อะไรของฟ้า
เนี่ยข้างล่างหนูยังไม่ถูเลยอะ เอ้ย
อะไรคะ
ลงหัวฟ้าพอใจ เยอะ ฟ้าไม่ตลกนะ
นี่นะคะป๊าป๊าอยู่ฝั่งตรงนู้นแล้วพอใจนะคะอยู่ฝั่งตรงนู้นอยู่ข้างหน้านู้นน่ะเห็นไหม อืม พอใจอยู่ข้างหน้าที่มุนปั๊บใช่ไหมคะพอใจก็ถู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 ใช่ไหมคะ ก็ถูถูถูนะคะแล้วพอใจเนี่ยคิดเลยออกเอ้ยสะบัดแรงๆนะป๊าป๊านั่งอยู่นี้ถูโดนป๊าเต็มเต็มเลยค่ะ โอ้ยสนุกมากเลยนะคะ หนูประกาศเราเลยนะคะนี่ก็ไม่ได้แบบสนุกสนานอย่างที่เพื่อนๆน้องๆคิดกันเลยนะคะเพราะว่าสนุกมากๆเลยต้องไปลองสักแล้วแต่ที่จริงนะคะความจริงมันเหนื่อยมากๆนะคะแล้วก็คันหมดแล้วเนี่ยค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะทีนี้นะคะก็จะฉีดน้ำออก เอ่อแชมพูนะคะออกจากรถนะคะแรงนะคะ
เข้ามาค่ะเดี๋ยวหนูเปียกฝนลูก
อย่างอะไรอ่ะ
ลมมันพัดไม่รู้บ้านไหนไม่รู้อะ
พายุมาทุกคน
เอาเร็วๆค่ะรีบๆทำหน้าที่แล้วค่ะ
ที่เขาบอกกันว่าพายุจะมานะคะมาของจริงด้วยนะฮะ มากรุงเทพไหมนะคะใครอยู่กรุงเทพอะคะ ใครอยู่กรุงเทพบ้างพายุมาจริงแน่ๆเลย ทีนี้นะคะก็จะมา เช็ดรถกันนะคะผืนนี้นะคะเอาไว้เช็ด
เปียกค่ะ
เปียกผืนนี้เช็ดแห้งนะคะ แต่เราเช็ดเปียกกันเลยจะใช้ผืนสีชมพูนะคะ จีจีเปลี่ยนผ้านะคะ เอาเป็นสีฟ้าแทน
โว้ยว่างอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
ฝนตกหนักอะวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ เหมือนกับว่าคืนนี้นะคะพายุจะมานะคะ
ปล่อยให้พอใจเช็ดรถไปก่อนนะครับ เหนื่อยยังคะ
นิดนิดนึงครับ
อืม ทำให้สะอาดสะอาดหน่อยน้อง
ตอนนี้นะคะ พอใจนะคะ กลับมาบ้านนะคะก็ล้างรถเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอออกไปนะคะฝนก็ตกแล้วรถก็เลอะเหมือนเดิมแล้วนะคะเสียแรงเปล่ามากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทีกับคนนะคะก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย